สวัสดีสมาชิกครับ มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งมาฝาก 1 คันครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานชมตัวนี้กับ Toyota Avanza เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2011 รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครสนใจกำลังหารถใช้งาน ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพ 179,000 บาท ผ่อน 3,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี เครดิตดีออกรถได้สบาย ติดจอ Android มาให้ ภายในสวยเบาะหนังสภาพงามระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถโดยรวมคือสวยครับ ใครหาใช้งานชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ คันนี้รถครอบครัวไม่ใหญ่ไม่โตเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้หลายคน ค้าขายได้ท่องเที่ยวได้ปิกนิกได้ สภาพโดยรวมสวย พร้อมขับสีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดัง อยู่ใกล้มีนบุรีมาชมมาเช็คทดลองขับ สภาพโดยรวมพร้อมใช้ชมเลยครับ คันนี้สวยมากๆ รถครอบครัวขนาดเล็กนะครับ เป็นเครื่อง1,500เดินทางสะดวกหลายคนไปได้นะครับ ครอบครัวกลางๆ เน้นใช้งานประหยัดใช้ง่ายดูแลสบาย Toyota Avanza นะครับ เครื่อง1,500เบนซิน น้ำมันล้วน ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊ส ไมล์ประมาณ 197,000 กิโลเมตร รถโดยรวมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เราคัดเช็คเก็บงานดูแลระบบเรียบร้อย ชมได้เลย สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการจัดส่งครับ สภาพแบบนี้ถูกใจสมาชิก หาเอาไปใช้งาน มาชมได้มาเช็คได้นะครับ ติดจอ Android มาเรียบร้อย เครื่อง1,500เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน น้ำมันเบนซินนะครับ 9195 สภาพโดยรวมคือสวย พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน กับราคานี้สภาพนี้เหมาะสำหรับครอบครัวกำลังหารถใช้งาน ราคาไม่แรงผ่อนก็ได้ สดก็ดี ผ่อนชิวๆเดินทางอำนวยความสะดวก ค้าขายนี่เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ เบาะแถว 2 แถว 3 พับได้ ภายในสวยภายนอกงาม ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจ แต่ถ้าเรื่องเป็นการคัดรถ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คมาให้เรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาได้เลยครับ คันนี้ดูแลศูนย์สภาพดีมากๆ ช่วงล่างสมบูรณ์ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊ส ปี 2012 สภาพแบบนี้ถูกใจสมาชิกเน้นโทรเจรจา มาชมมาเช็คทดลองขับ รถสวยๆ ใหม่แท้ๆ ไม่มีกอไม่มีหมก ยางปี 2024 ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ตัวจริงยิ่งงาม เหมาะสำหรับสมาชิกที่เข้าใจ หารถไปใช้งานนะครับ